จ้า แม่น้อยมาพามาถึงดงผักกาดสนิม เนี่ย ผักกาดสนิมกำลังแตก เดี๋ยวสักพักก็จะมีดอกอ่อนๆ มาให้เราเก็บกิน สนิทดอกเหลืองๆ นะจ๊ะ ขึ้นอยู่เนี่ย เนี่ย แม่น้อยเลยมาเก็บกินทุกปี ผักกาดสนิมกำลังขึ้น นี่นะ ดูใบไม้ผลิแล้ว เริ่มออกหากินแล้ว ดีใจ ดีใจ มีของป่าให้เก็บกินกัน โอ้ ทางพ้นก็มีพุ้นนะ ทางโน้นก็ยังใหญ่ เดี๋ยวแม่น้อยพาไปดู ตามไปดูจ้า ตามไปดู โอ้ นี่ก่อนนึง เออ ฮอยคนเก็บเลยเดี๋ยววะ ฮอยคนเก็บเลยเดี๋ยววะ เก็บไป ใบก็กินได้อยู่ ใบอ่อนนะ ขมๆ ขมอำลำนะ แจ่วบักเขือเนาะ เอ๊ะ เก็บเอาใบอ่อนนี่ไปเก็บไปลวก ไปลวกก่อนนะ ใบอ่อนเนี่ยเก็บไปลวก ไอ้ จะทำซุปมะเขือ เออ จะไปซุปมะเขือ จะเก็บก่อนเด้อ เก็บก่อน เดี๋ยวถ้าเป็นดอกค่อยมาเก็บใหม่ เอากินใบไปก่อน ของแซ่บของนัว ของแซ่บเนาะ ของป่า ของป่า ของไม่มีสารพิษ เดี๋ยว อ้าว โค้งอ่ะ <laughs> นี่ เดี๋ยวมาแล้วเก็บเลย เก็บเอาใบนะ ก้มกระเทือนหน่อย นี่ เดี๋ยวเขากะทิแตกขึ้นมาใหม่ เก็บแต่ เก็บไปจักหน้อยไปกินกับแจ่วมะเขือ ซุปมะเขือ นี่ อ่อนๆ เลยเนี่ย แล้วก็จะแตกมาใหม่ เป็นดอกช่อ ดอกซอมมัน นี่ ผักป่า พืชไร้สารพิษ ผักป่าไร้สารพิษ กัน เนี่ย ใส่กระตา หากินผักป่า หาย่างลง พี่ก่อนั่งจ้ะ เด็ก อ๋อ อันนี้ก็ผักส้ม ผักส้มที่ใส่แกงเห็ดนะ กินดิบก็ดี เก็บก่อน โอ้ แตกแล้วก่อนเนี่ยนะ มีดตัดเอา มีดตัดเอาเนาะ เดี๋ยวก็ไปโปะอีกไหม เนี่ย อันนี้กินดิบก็ได้นะ แม่น้อยมักกินดิบ สุดๆ อ้าว กล้องบ่ถึก เป็นหญ้า เดี๋ยวเป็นหญ้าได้ก็ไปเรียกบ้านเขา ส้ม นี่ก็นึงกัดสนิมมาเนี่ย เนี่ย หลายอยู่ เป็นดงเขาหลักมันฮอดยามมา อันนี้ก็มี นี่เลยจ้ะ อ่อนๆ งามๆ จ้ะ โอ้ โอ้ นี่งามจังจ้ะ ป๊าด งามคักพี่น้อง งามคัก โอ้ ทางนี้หลายกอ หลายกออย่างนี้ ทางนี้จ้ะ เนี่ย เนี่ย มีแห้งกิน กัดสนิม นี่นะ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยมั้ง ดอกซอมมา ดอกก้านมันจะแตกมาให้ แตกให้เฮากิน เนี่ย เป็นเลี้ยวไปพุ้น ขึ้นนำคันคูเนี่ย พุ้นนะ โอ้ ทางนี้แห้งหลายพี่น้อง โอ้ หลายจังเฮีย ตรงเนี้ย นะ โอ้ เป็นกลุ่มเป็นก้อนไป หลายจัง
ปาดเอา ลวกกินกับแจ่วปลา กับของเส้นอยู่บ่แซ่บ
รสขม อ่ะ โอ้ งามจังเลยเนาะ ตัดออกเป็นเงาเดี๋ยวก็เรียกมาใหม่
เรียกมาใหม่
ดอกส้ม
ลวกดอกส้ม แจ่วปลา อ่อนดีจัง อ่อนดีคัก เอาดอกส้มไว้
พอละ สอง งามจัง
ลวก
ทางนี้ก็หลายนะ ส้ม ส้มได้โกหนึ่งละ โอ้ แมงกะเบี้ย ผีเสื้อ เอาผีเสื้อออกหัวปีเนาะ วะ ผีเสื้อ ผีเสื้อ
โอ้
นั่นนะ สวยจัง
สวยมากเลย ไม่ได้เอาเม็ดกระเทียมมาหว่านแถวๆ นี้เนาะ
เม็ดกระเทียมมาติ
ไม่ได้ไปสักทีหนึ่ง เวลากินเม็ดอะ
มันจะอยู่ใกล้น้ำ มันจะลองดูก็ได้ มันชอบอยู่ใกล้น้ำ ต้นกระเทียม ของใกล้น้ำแหละ มันจะกลัวมันไม่งามนั่นแหละ เดี๋ยวถ้ามีเม็ดก็ไปหว่านไว้ตรงใกล้ๆ น้ำทางโน้น อันนี้ก็กินเป็นเนี่ย เบรนสลักเนี่ย ต้นคันเนี่ย อ่อนๆ ก็อ่อนๆ ก็กินได้เนี่ย กินแซ่บ แกงเหมือนผักขมนะ แกงใส่ยะนาง พู้นนะ โอ้ หลายจังพี่น้อง เกิดแซมอยู่นำต้น ต้นหยังก็ราสเบอร์รี่นะพู้นนะ ราสเบอร์รี่ก็กำลังแตก ราสเบอร์รี่ป่านะ นะ พู้นนะ เป็นดงอยู่พู้นนะ เป็นดงเป็นดาน กำลังขึ้นเดี๋ยวกำลังแตกเดี๋ยวนี้ อากาศเริ่มดีแล้วก็แตกแล้ว เก็บอีกจักหน่อยก่อนนะ อันนี้ก็กินได้กินดีเนี่ย แต่มื้อนี้แม่น้อยบ่เก็บเด้อ ทางนี้มีบ่ ทางนี้บ่มี จ้า เดี๋ยวแม่น้อยก็ที่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญจ้า เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ